ลำโพงบุทุตเจ้าของเครื่องเพิ่นมากน็อตมาแล้วล่ะอาการมันกัไฟบกเขานอดเพิ่นก,การออกบ่นละมาแบบนี้เลยแลก็สีไข่เบึง่งมันกิ้นี่เขาเสียบปักมึงละไฟบกเข่า มีใสยต่อลำโพงอันเดียวแล้วก็เบรงแล้วมีห้อยซ่อมมาละบริเวณบริเวณบิดเล็กติฟายวงจรแปลงแห่งด่านไฟก็ยังอยู่คือวัามันถอดออกไปละ กับเสีออ่ยมิเตอร์มาวัดไฟเบิงว่ามันมีไฟเข้ามาบอหรือว่าสายปลั๊กเสียบมันขาดบอถ้าหากวัดไฟเบิ่งมีไฟมาก,ก่อแสดงว่าสายปลักเสียบบริขาดบางทีก็อาจจะเป็นน้ำาสิก บิดมิเตอร์ใช่สองร้อยซาวน์น AC ตอนนี้เสียบปลั๊กแล้วได้วัดเบิงมีไฟ200สองร้อยซาวมาข้ามสวิกมาก็มีคือกันแสดงว่าสวิกบเพมาฮอดบอลไดโอดบิดเล็กติไฟกันยังมีไฟ AC อยู่ บิดมาใส่พันวนพันวนดีซีแล้วก็มาวัดทีคอนเดนเซอร์คอนเดนเซอร์ฟิลเตอร,อร์ไฟสาม้อยบมีไฟมาบบมีไฟจักวันเลยถอดผักเสียบออกแล้วก็สิวัดเบิงวัดเบิงว่าสิวิซซิ่งสอดบอ่อ ซีบีซีโอห์มหนึ่งโอห์มคูณหนึ่งโอห์มแล้วก็สิวัดเบรงวัดเบรงสลับไปสลับมาอยู่ที่ในอยู่ท,ที่คอนเดนเซอร์ไปสามร้อยกาโบซอดโบซอดทันผบโซมค่อยสงสัยว่าน่าจะเป็นอยู่ที่ไดโอดบิลิฟาย ไดโอดน่าจะขาดแต่ว่าค่อยสัง,สงเกตเบิ้งมันกับปแปลกมันมันบนหน้าจะแมนไดโอดเบิ้งคือซีเมนออบโตอะไรก่อนพอเห็นมันบากทั้งหัวค่อยว่าหน้าจะแมนออบโตกะซีทอดออกมาเบิง้ง พขาออกมาวัดเบิงมามันเป็นไดโอดลีคที่ไฟ,ไฟบอรหรือว่ามันเป็นอีหอย่างกันแน่เบิงกทางในมันว่าเห็นดีว่าเห็นเบอร์มันเส้นแนบดึงออกมามันมันติดค่อนข้างจะแน่นเออออกมาละเบิงมันเบอร์อยัง อ๋อเบอร์มันเป็น cp 8 1 7หเจ็ดี่มันเป็นออปโตเลยทานผู้สมมันโบแมนมันโบแมนบิดเล็กติฟายมันเป็นออปโตของของทอรัศนัดวัดเบิงวัดเบิงบุขข้นคือซีเมนขาดละบุขข้นจากเบื้องเลย บัตเบิ้งอีกวี่ยังหนึ่งคืนน้อยหนึ่งบขึ้นทางด้านนี่คือซีเมนซีเมนแบบแบบตัางชิเตอร์ส่วนด้านที่บขึนเแมนด้านทีเดโอดมันขาดละด้านที่มันเป็นเดโอดเราค่อยๆไปหาเอาไดโอดมาซีอัน อย่ามาเหตุวงจรบินรีติฟายแล้วคอยกะใส่ไปเฮมห้อยอันเก่ามันพื้นที่มันจำกัดมันน้อยโพดโบสามารถจะใส่ได้คอยเกลียตโตแบบนี้เอาเบื้องเคโทดไปจุ่มเซทีขั้วบวกของคาปาซิเตอร์ส่วนเบื้องอนโนดมันเอามาจุ่มเซที ที่นาะคววลบของคาปาซิเตอร์ไฟ 300. ไสามรอยฟิลเตอร์ไฟสามรอยก็ได้ซ้ำนี่แหละงามสุดละเนี่ยลองมึงดูสิเป็นนะดเสียบปักเบิ่งไฟเข้าบะ่ะ โอ้ไฟเข้าไฟแดงหงกระพริบกระพริบมีไฟสมิเตอร์มามาวัดไฟเบงวมามันเป็นยังไดงวัดเบิงเอาไฟสามร้อยได้เท่าไดไฟสามร้อยได้สามร้อยสิบโวลต์ แล้วก็สิวัดเบิงไฟไปเลี้ยงไอซีขยายว่าได้เท่าไดไฟไปเลี้ยงไอซีขยายได้สิโวลต์กะสีถอดปลั๊กออกแล้วก็สิต่อสายลำโพงเข้าเบงวมามันดังบ่ เสียบป๊กเลยเสียบป๊กปุ๊บก็โอ้ดังดังทันทีเลยร้องออกเพลงเสียบใส่เบิงโอ้เพลงใส่กดังขึ้นกันก็ถือว่าเ้ียมห้อยทันผสมปัญหากับเพียงแต่มีเล็กติไฟต่ายอันเดียว แต่ว่าเจ้าของเครื่องเพิ่นหรือาาว่าไผ่กระโบ้โห่ละ่ะใส่ออโต,โตมามันโบเวเปนแนวหราบ่เนี่ยกับทันนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อถ้า,ามีแนวอยากถามก็คอมเมนต์อยู่ที่ใต้คลิปวิดีโอก็ได้